สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขผู้สุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดี ช่วงบ่ายๆครับอยู่ที่ นะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัด อำนาจเจริญครับหลังจากที่มันเขาไป เล่น ในหมอลำเสียงกังวานอยู่ที่อุดรวังสามหมออำเภอวังสามหมอนะครับนอสอดแจงจางปางครับเก็บของเลยเพิ่งมาหอดจอดถึงประมาณกับบ่าย 3นี่ลงเวทีครับผมได้ซ้ำนี่ครับประมาณบ่าย 2นะครับซ้ำที่ลงงานกับบ่าย 2 ครึ่งนี่นะ นี่ครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปบ่าย 3พอดีตอนนี้ก็ตั้งในประมาณนี้นะครับวันนี้รับเรื่องต่อกรนะครับ หมอลำทางนครพนมเนาะลูกพระธาตุเนาะครับเนาะ นี่ครับหมอลำหมูสอดแจงคือเก่าครับจางปางครับ มันอยู่ที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเมืองก็อยู่อำนาจที่เก่าครับจังหวัดดอนหวายครับอำเภอเมืองเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นหมอลำสิงครับโอ้ย นะครับหมอลำสิงก็ดีนะเพิ่นเดือนปี 2มานี่สอดแจงจางปางคือเก่าครับผม นะครับ พายุมา ท่านการท่านเวลาพอดีบ่าย 2ต่างเวทีกับ2บ่าย 2 ครึ่ง กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลากันแล้วจวดจาดฟาดบึ้มนะครับ ห่อนปันไดกันเลยครับอากาศห่อนครับช่วงนี้อากาศ ร้อนถึงร้อนมากครับ นะครับระวังพายุโซนร้อนนะครับฝนตกนะครับเด้อพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านครับผม ตอนนี้ทิกมานะครับเจ้าจวดจวดเจ้าเจ้า นะครับฝ่าวเฮ็ดฝ่าวแล้วนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มพนะเริ่มเย็นก็มีโอกาสไปต่างวิธีหลายเติบอยู่ ประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งพนะเช็คเศร้า ทีมงานกับป้านะครับ12 คน ครับทีมงาน2 คนครับถือว่าพอดีโอเค แล้วจากนี้ไปกับดีด้วยมือไปบัวไกลครับแถว เนี่ยอำเภอเมืองนี่ครับวัดดอนหวายนะครับเนาะเป็นหมอลำสิงห์เนาะครับเนาะ ทีมงานเรากำลัง สวดจัดครับ ซอยกันเฮ็ดครับ ยังพอซอยกันได้ก็ซอยครับฝ่าวเฮ็ดฝ่าวแล้วนะครับเนาะ นะครับแผนกไฟแผนกมันแผนกโค้งหลังแผนกปูแป้นแผนก เป็นโค้งลงตู้เอานะครับแบ่งกันไปไปแล้วก่อนกับซอยกันคือเก่าครับ นะครับทีมงานสามัคคีคือพลังเนาะครับเนาะ ซอยกันนะครับอากาศมันห่อน เฮ็ดไปแน่เขาห่มไปแน่ ก็ดีแต่ช่วงนี้เฮาเฮ็ดจากแดดไปหาคำเนาะ ได้แน่นอน ครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชม เอาไปข้างหลังอาจารย์เกียรติป่ะเอาไป ไปต่อข้างหลังอยู่แล้ว FC ทุกท่านครับที่ให้กำลังใจสันต์ซาวด์มาตลอดครับผมรับชมสันต์ซาวด์ รักน้อยๆขอให้รักนานๆครับถึงบ่มากมาย เป็นยังครับ นี่ครับทีมงานเรากำลังเกียดจากปากดินกลาง แดดครับแดดช่วงนี้บ่าย 3ก็ยังแดดแห้งนะครับเด้อ ลุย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 ทีมงานเรา เป็นโค้งทางเป็นโค้งล้างปูแป้นครับผม นะครับ ขึ้นกับสอดแจงจางปางครับ6:30พุ่นเลยเก็บของ เขาก็เริ่มเก็บตั้งแต่ใกล้6 โมงก็เริ่มเก็บไฟเก็บยังไปเรื่อยพอดี เพราะฉะนั้นถือว่าท่านไม่ได้มันไกลนะครับนอกจาก เกือบ300 โลครับจากอำเภอวังสามหมอมาอำนาจเจริญนะครับเนาะ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเอาไปเลยไปเลยเขาไม่ท่านถอยหรอก ไปตัดกัน อันนี้ก็ไปถอยหลัง แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ลุยจ้าครับ จังหวะกับผมกันถ่ายขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะกับสเปซลุยซอยเขาคือเก่าครับผม เพราะสอดแจ้งมาได้ก็ต้องลุยเฮ็ดครับเพราะว่ามันเปล่านะครับเนาะ ขันบ่ได้ฝ่านี่ไปนอน ตอนมันสิค่ำแล้วก็เลย ไปซอยกันคนละไม้คนละมือครับ ซอยหน่อยดีกว่าบ่ซอยเลยเนาะครับเนาะนี่ทีมงานเฮา ตากแดดตากฝนลุย นี่ชีวิตคอนวอย ลำบากแค่ไหนก็ต้องลุยแดดปานใดฝนตกปานใดก็ต้องตั้งนะครับนี่ครับฝนตกปานใดก็ต้องตั้งครับเพราะว่าปล่อยท่านการทำ ท่านการแสดงเพิ่นนอกก่อน จังไดก็ต้องลุยคือเก่าครับผมนี่นะครับชีวิตคอนวอยมาก่อนกลับทีหลัง ตากฝนลุย จะได้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ